เนี่ย โอ้ยไฟฟ้ารถใส่อยู่ไสวะ สวัสดีครับผม
ครับ
เจ้าใส่ไฟฟ้าอยู่ไสต่อมาบ่
ใส่
มันอยู่ในแบตเตอรี่ มีแต่
แสงพลังงานแสงอาทิตย์
เอาแบตเตอรี่ในรถบ่ครับ ขอพลังงานแสงอาทิตย์
พลังงานแสงอาทิตย์จ้า
แจ๋วเลย มาฮอดแล้วพี่มอนมาถึงแล้วนะครับ
ก็ง่วงนอนอีกละ เนาะ
เอาหนีเลยบ่ครับนี่มื้อนี้ ได้การแล้ว
บ่
เพิ่นสิย้ายอยู่
ง่ายบ่
อาจสิแม่นฟังพุ่นติเฮ็ดจังได๋อาจสิแม่นฟังพุ่นเนาะ เดี๋ยวให้รถครัวรถหยังเขาเจ้า ได้การเลยครับเอ้ยพี่ใหญ่ ทางครัวเฮามาฮอดจอดถึงแล้วครับรถอีพ่อแหลม ปึ๊บ
เรื่องออกพร้อมกันป่ะครับ
ออกมื้ออื่นเช้าพุ่นแล้ว
ออกพร้อมกันป่ะ
ออกพบกันมื้ออื่นเช้าพุ่นแล้ว บ่เป็นหยังดอกขนของลงผมถอยเอาก็ได้รถบ่เป็นหยังดอกมื้ออื่นเช้า
เจ้าถอยให้ก็ได้
บ่ยากบ่ยากดอก
เออ อาจจะบ่มีผู้มาอัดให้
แม่นแม่บ่มีดอกบ่มีดอก เนี่ย ไปจอดไสน่ะ บ่ อาสันออกบ่ได้ติ บ่ออกได้อยู่นี่เด้ก็แข้งข้างขึ้นแข้งออกแข้งข้างรอดนิดนึงโอ้ยจะแม่นบีบแม่นหยังเนาะ เนี่ย มาฮอดแล้วครับ ร่มไม้ใหญ่ คือที่พึ่งของเรา ที่แม่ได้หยัง
มาคบมาแน่มีเขาโพด
มีดเขาโพด <laughs> มีดบ่เข้าก็ว่าเนี่ยมีดเขาโพดปะนะ
เร็วพ่อเร็วเร็ว
อันนี้เมนูหยังแม่
ผัดกะเพราจ้ะ
ผัดกะเพราครับวันนี้ผัดกะเพราหมู3ชั้นนะฮะ
โอ้ยมีเขาแห้ง
มีดเขาแห้ง
มาไกลเด้อ
แทบจะไม่ติงกันเลยทีเดียว
มันเข้าแห้ง
ป้าป๋าบ่อยู่
โปรดจะถาม
แสดงว่า เข้าสู่สถานการณ์ปกติอาบน้ำไปนี่
อาบแล้วไม่บ่ไม่จักหน่อยเลยสิไอ้
ป้าด ฮะ
บ่ไม่จักหน่อยเลย
ไม่ทำส่งถามมาซื้อ
ถ่ายคลิปล่ำ
ถ่ายอย่าไปถ่ายอย่าไปถ่ายไม่ต้องถ่ายเสื้อไอ้นี่ถ่ายกับรถบ่ได้คนมาเบิ่งดอก
สิคืนหัวขอว่าจังได๋ซั่นเด้
ไม่มีคนดูเลย
แม่นบ่
แมน ไม่น่าถ่ายเลยไม่มีคนดู
ของไทยไอ้
มันสิครบหรือไหม
นอนแล้วก็บ่เฮ็ดอีก
ถ่ายไปก็ไม่มีคนดูไม่น่าเลย
ไทยที่เก่า
มานั่งขาย4 โมงแรงคือจังลง
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับฉันเป็นละเฟือน OFFiCIAL
โอ้
อดีมาเอาปากกาแดงๆมา
อะไรแม่ ตะกร้าแดงให้แม่หนุ่ย
เขาได้ใส่ผู้นั้นผู้นี้จะแม่พักกันแน่เดี๋ยวลงมาให้กันใต้ดี
ครับผม อะไรยังอีกแม่
พอแล้ว
พ่อเราตี
รถไป
ไปสอบไป
เพื่อจะเอาอีกไป
<laughs> อิวจะเป็นปวดพ่อเนาะอุ้ยแม่
ก็ไม่ได้นั่งปั๊บแล้วใส่ปึ๊บโลด
พูดนะแม่ปีกับมาพ่อแม่ปีนอนแม่แม่ มันสินอนบ่อิ่มมื้อแรงลำบ่เสียงบ่ม่วนเด้
เขาล่าพอแห้งแล้วบ่เบิ่งในคลิปตี
เสียง ตี หมายถึงลาออกอ่ะ อิ้ว อุ้ยแม่เรา
น่าจะได้ระลำดี
คุณนะป้าด ผักเด้อนี่พี่น้องครับ บ่แม่นหญ้าเด้อผักเด้อนี่
เด้อจ้านี่ทำแบบบ้านๆนะจ๊ะ
อันนี้เราจะผัดกะเพราบ่แม่บ่
กะเพรา
กะเพราหมูชิ้น หรือว่าหมูต่อนนะครับผม
หมูต่อน
ครับ
เราเรียกหมูต่อน
ครับผม
แต่ว่ากำลังฆ่าหมูอยู่ตอนนี้
หุ้ยหุ้ย กำลังหั่นกำลังหั่น
ชำแหละหมูอยู่
ชำแหละ โดยแม่นุ้ย
โดยแม่นุ้ยหั่นเนื้อแม่รัฐทำผัก
แม่รัฐเป็นคนทำผักนะครับผม เด็ดเอาใบมันเอาถิ่มเอาตะกลางมัน
ตะกลางมันอันนี้สูตรบ้านนอกนะคะ
สูตรบ้านนอกสูตรบ้านๆเราบ้านๆเรา
เขาจะเอาแบบอย่างนี้นะคะ
โอ้
เอานะคะเนี่ย
เอานี่เขาไม่เอาใบมัน
เขาเอาแต่นี้นะคะ
อันนี้สูตรบ้านนอกเอาใบ
มันเขากินไม่ได้ครับใบมันกินไม่ได้
แน่
บ้านเราสูตรตลาดเอา
ทำไมถึงกินไม่ได้ครับ
ใบมันกินไม่ได้ครับใบมัน
เพราะว่ามันเป็นมันเนาะ
แม่น
มันไม่ใช่ใบกะเพรา
ใช่
ผมบอกผิดขอโทษขออภัยหลายๆได้นะ
อันนี้เราเอาหมดค่ะ
ผมบอกผิดว่ากัน
เราหมดค่ะในกินได้เราหมด
ครับแม่นจ้ะแม่
อันนี้ย่ำได้หมดค่ะถ้าเราสู่โรงแรมเราก็จะได้กินประมาณอีกชั่วโมงครึ่ง
อุ้ย
ถ้าเรากินสูตรบ้านๆสูตรตลาดเราก็
กินเร็ว
รวดรวดรวดรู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 ดเลย
รวบตึง
ก็ไปล้างเลย
บู <laughs> ใครอยู่ยังหลังอยู่
ล้างอยู่ค่ะนี่ไม่มีทรายเต็มเลยนี่เห็นไหม
กันหัดบุ้ยกันหัด ภาษากลางนะครับหัด
กดเข้าใจว่าจะ
หัดนี่คือภาษากลางอุ้ยเลยต้นพัดลมเนาะแม่เนาะ
เย็นบ่พัดลมสามตัว
พัดลมสามตัวแม่บ่ท่านเปิด
พัดลมไปสามตัวมันเย็นบ่แม่นุ้ยพัดลมสามตัวฮะเจ้าบ่เย็นบ่
อันนี้คะน้าต้นนี้ คะน้าป่ะแม่มันปะ คะน้านะครับ ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นเรามาผัดคะน้าหมูกรอบ
ใช่เอาเปรียบเป็นพะโล้
โอ้โมแมน <laughs> ผมก็ว่าตำปลาตำเมืองไปเนาะ บ้านอันโอ้ยน้องมาถามจากไหนเนาะ จื้อบ่ได้ได้บาทนี่
บ้านนี้เขาเอิ้นบ้านยัง พ่อมาแล้ว
บ้านยังก็แม่
บ่แม่น
มัด
บ้านมัด
บ้านมัดเด้อบ้านเห็บ
บ้านมัด
บ้านมัด
มันมัดเด้
อ๋อ
ตีมวยเจ้าใส่หยังตีเหรอ
ฮะ
เนี่ยเขาตีกันเจ้าใส่หยัง
ให้จะตบเอา นี่แน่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 
สรุปแล้วมันคือว่าบ้านมัด
บ้านมัดบ้านมัด
ว่าอยู่ไอ้บ้านหรอว่าเพิ่มว่าบ้านมัด
อันนี้เขาเฮ็ดอย่างนี้ครับนี่ครับ
สองคันนี้ออกความกันคุยเนาะ
แม่นครับแม่นบ่ยากครับบ่ยาก อันนี้ กึ่งนะครับ
กุ้ง
กุ้ง
อย่าบอกแหงมันสิเฮีย
กันทรลม
อันนี้เขาเฮ็ดเมนูอย่างนี้ครับ
ตำกุ้งสด
อ๋อตำกุ้งสดนะฮะฮอดดี้ทวีศักดิ์ตื่นขึ้นมาเจอพอดีเลยนะฮะ
ได้คอนเทนต์อีกแล้ว
ไม่ได้ยากขึ้นที่กินนำครับ
ได้เลย
เงินไม่ได้ออกครับ แต่ว่า
อิ่มจังตังอยู่ครบ
<laughs>
เผื่อแพ้ค่ะ
เอ้าทำไมต้องทำอย่างนี้ครับ อันนี้คือบอกซูฟังหน่อยเฮงไม่
ฆ่าเชื้อค่ะบ่มันปกติมันก็แซ่ซื่อๆนี่แหละอยากย่องซื่อๆมีกล้องค่ะนะ
โอ
เฮ็ดแบบให้มัน้แบบมีขั้นตอน
อยากเฮ็ดให้แบบว่ามีขั้นตอนมีพิธีรีตอง
แบบแมน
แต่ที่จริงตำเลยก็ได้
ตามความเป็นกะ แมน
เฮ้ยแต่สิเฮ็ดอีหยังเนาะคันว่าซั่นตำรวจคันว่าซั่น
ตามความเป็นจริงก็ต้องแซ่ซื่อๆนี่แหละเห็นกล้องแน่ก็อยากย่องอยาก
โอ้มันก็ขาวได้แหละมันก็ขาวขึ้นนี่นะ
คลิปนี้ไม่ใช่มีแล้วครับ
หมอมาท่านซ้ำนี่ห่วย <laughs> โอ้ยเจ้าก็สิเฝ้าโพด บ้านยังไงบู๊ยนักเลง นักเลงโอ้ โอ้ดีๆเด้อพะนะ
รู้เรื่องรถมารอรู้ว่าสวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่โรงเรียนบ้านหมัดไอ้บัตรอะ
โอ้
อันนี้ก่อนนะมัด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 มาสั่น
ได้ ตัวอยากของหวานบ่
ไอ้บัตรหัวลาไม่อยู่ไอ้
เจ้าของผู้ใดบุมันว่างอยู่นี่ไหม
เอาดีๆนะ
พี่เจ้าของก็เจ้า บุ้ยบ่ท่านได้อยากไหมล่ะไว้หันก่อนเนาะจะว่ากันไหม
10 บาทก็จะ
อุ้ยกำไรจังไหนจัง90%พุ่นไหม
เห็นเลยไอ้กำลังเห็นเลย
โอ้ยมันกำไรแล้วนี่ ครับผม นั่นแหละแม่ <laughs> แม่เห็นอยู่ติ <laughs> คนสั่งหลายปานนี้ฮอดดีก็บ่สั่งแล้วเนาะ ผู้หนึงก็เอา2ถุงผู้หนึงก็เอา3ถุงเนาะฮอดดีก็ว่าโอ๊ยรอกินกับเพื่อนเท่านั้นแหละเนาะ
ไม่ค่อย
มันสิยากบ่เขาบ่เอิ้นจักคน เขาบ่เอิ้นจักคนอีหลีเด้แม่
วันนี้เขาอยู่บ้านมัด
โอ้บ่ทันแล้วอยู่อีบ้านมัดนี่ก็ได้สู้ ไปหานอนไป บ้านมัดบ้านมัด
ไม่ใช่บ้านมัด
ทุกอันจะกิน
บ้านมัด
แม่ทุกอัน
ว่าจักบ้านอีหยังจักถือบ่ถือบุพี่น้องครับ เพีย รถพี่ขมอด พี่สนก็นอนหลับพี่สนนอนหลับแล้วบ่พี่สน หลับหรือยัง เอาไม่ง่วงเหรอทำไมไม่นอนนอนเบิดขึ้น <laughs> แล้วมีพัดลมโอ้เย็นดีนะพี่น้องครับแล้วต่อปักมาอย่างดีนะนี่แล้วต่อปักมา
กำลังสั่งพัดลมเคลื่อนที่
อ๋อที่ใส่แบตเตอรี่น่ะบ่ ได้การเลยครับ ได้การเลย
1,800
รถจอดไกลไม่มีปลั๊กเสียบไม่ต้องห่วงแล้ว
ไม่ง้อใครแล้ว
มันไม่ง้อใครเลย
ไม่ง้อ
ถ้าเปิดเกียร์หนึ่งได้6-7 ชั่วโมงเลยนะ
ได้
โอ้สบายแล้วพี่สน ได้การแล้วครับอ้าวพี่น้องเฮ้าพบกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ